สวัสดีชาวโลกนะคะ วันนี้ก็มาพบกับพิณเพียจังอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พิณเพียก็จะมาพาทำขนมปังเนยสดนะคะ นี่นะคะเราก็ได้นี่ไฟมาใหม่ด้วยนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดี ให้ของเล่นมาค่ะนี่
ให้ลองมาใช้ดู
ให้เรามาใช้ไปก่อนนะคะ
ให้ลองมาใช้ดู
ใช่ ก็ผู้ใหญ่ใจดีก็เป็นน้าตีของเรานั่นเองนะคะ หรือว่าช่อง Racing นะคะ
เลดลิซิ่งเลดลิซิ่ง
Racing ใช่ค่ะ
ช่างนะช่างนะ
ช่างนัดนะคะ
โอเค
ถ้าใครอยากจะสนใจแบบแต่งรถทำไฟหรือว่าพวกแบบเกี่ยวกับรถต่างๆนานานะคะ
อุปกรณ์ต่างๆก็มาได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณภาพดีเนี่ยราคาย่อมเยา
คุณภาพดีมากค่ะ นี่ก็อยู่ใกล้ๆบ้านเลยค่ะ และเราจะมากลับเข้าเรื่องขนมปังเนยสดของเราต่อนะคะ เราก็จะมาบอกส่วนผสมกันนะคะส่วนผสมแล้วก็จะมีเนยเอาแบบแท้ๆเลยนะคะเนยสดๆแท้ๆเลยเนาะ แล้วก็มีแป้งขนมปังนะคะ เราเอาออกจากถุงมานะคะ เพราะว่าเราจะต้องเอามาชั่งเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าแป้งมันพอหรือเปล่าค่ะ เพราะแป้งมันเหลือน้อยมากเลย แล้วก็มีน้ำตาลทราย มียีสต์ มีเกลือป่น มีนมนะคะ แล้วก็มีที่ร่อนแป้ง มีกะละมังข้าวหมากอันเดิมเช่นเดิมนะคะ มีช้อนตวง มีพายค่ะ มีหม้อเอาไว้ทำนมอุ่นนะคะ
ไว้
แล้วก็มี wrapping เนาะ อ่ะ เราจะบอกวิธีทำคร่าวๆนะคะ ก็เราก็จะเอา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือเดี๋ยวพิณเพียจะเอาปริมาณของต่างๆนะคะ เอาไว้ลิงก์ด้านล่างเลยเนาะ ทุกคนก็กดดูกันได้นะคะ ส่วนมันไม่ใช่ วิธีทำของเราก็คือคร่าวๆนะคะคร่าวๆแล้วก็จะเอาแป้งขนมปังเอามาร่อนก่อนใช่ค่ะ
มาร่อนกัน
เสร็จแล้วเราก็จะเอาใส่ยีสต์ใส่เกลือใส่น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ใส่นมอุ่นเข้าไปนะคะ แล้วเราก็จะมานวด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 นะคะ เสร็จแล้วนะคะพอนวดได้ที่เสร็จแล้วเราก็จะเอาแป้งใส่ไว้ในนี้แหละ แล้วก็แรปปิ้งนะคะ แล้วก็รอแป้ง 20 นาทีนะคะ รอ 20 นาทีนี่เนาะ พอเรา ทำแป้งไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ 20 นาที พอเราพักไว้ 20 นาทีเสร็จปุ๊บ แล้วก็จะ เอาออกมาแผ่ๆๆให้มันกว้างๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเนยสด 30 กรัมเนาะ
อืมใช่
ก็เอามาใส่ไว้ตรงกลางเสร็จแล้วเราก็ นวด
นวด
นวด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 ให้เข้ากัน
ให้เข้ากัน
เสร็จแล้วเราก็พักไว้อีก 30 นาทีเนาะ พอเราพักไว้ 30 นาทีเสร็จแล้วเราก็เอาออกมาใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะแบ่งเป็น 8 ส่วน เสร็จแล้ว เราก็จะเอาไป อบในตู้อบ
โอเค
ในตู้อบนะคะ แล้วเราก็จะมาทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
นี่ร่อนแป้งนะคะร่อนแป้งรอนม
นมก็อุ่นในเตาแล้ว ในเตาอยู่ไหน ตอนนี้ก็ทำที่ร่อนแป้งไปก่อน แป้งเป็นเม็ดๆก็
เม็ดแป้งเยอะเลย มี มอดอยู่ที่แป้งด้วย
ไม่เป็นไรแสดงแป้งของเรา
แสดงว่าแป้งมีคุณภาพนะคะ ถ้ามีพวกแบบเนี่ยตัวสีดำๆแบบนี้อยู่ที่แป้ง ก็แสดงว่าแป้งไม่ใส่ สารกันบูดเนาะ แล้วก็ไม่มีพิษนะคะ
ปลอดภัยดีใช่ไหมปลอดภัยดี
ปลอดภัยดี
ตอนนี้ทำอะไรครับนมอุ่นใส่หรือยังครับเรียบร้อย
ใส่แล้วค่ะ
โอ้ กำลังจะทำ
มันหนืดมากเลย
เนินมากเลย
โอ้ย
เดี๋ยวไปดูตอนปั้นนะครับ เป็นยังไง
ใช่ โคเรโคเรให้เข้าก่อน